สวัสดีค่ะ Sun Moon Light Love Reading นะคะ นี่เป็น Twin Flame Love Reading อี พี ที่ สิบ แล้ว มาถึง อี พี ที่ สิบ แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า Energy Twin Flame ของคุณนะคะ เป็นยังไงบ้าง เขาหรือเธอคนนั้นเป็นใครนะ คุณได้พบเจอเขาแล้วหรือยังนะ รับฟังไว้เพื่อเป็น guideline หรือเป็น story สร้างแรงบันดาลใจอะไรสักอย่างก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องซีเรียสมาก Twin Flame หมายถึงคู่แท้ทางจิตวิญญาณ คุณอาจจะเคยรู้สึกถึงเขา รู้สึกเหมือนเคยเจอกันมาก่อน อาจจะเคยฝันถึงเขา หรือคุณทั้งคู่ได้เจอกันแล้วมีเหตุต้องห่างกันไป ได้เรียนรู้แง่มุมของแต่ละคนนะคะ ทั้งแง่ร้ายและแง่ดี ห่างกันไปแล้วก็ได้มีโอกาสกลับมาเริ่มต้นนะ transform คือเปลี่ยนแปลงตัวคุณทั้งคู่แล้ว ตื่นรู้ร่วมกันแล้ว แล้วก็กลับมาเริ่มต้นรักกันใหม่ อยู่กันจนวันตายนะ ว่ากันว่าเป็นนิยามของ Twin Flame แต่ผู้อ่านจะย้ำเสมอว่าสำคัญสุดคือรักแท้ค่ะ แม้ว่าคนคนนั้นจะไม่มี energy ของ Twin Flame Soulmate เลยก็ตาม รักแท้สำคัญสุดนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe ไลค์ แชร์ และกระดิ่งนะ การอ่านเป็นการอ่านโดยรวมค่ะ เรื่องราวอาจจะเป็นของคุณหรือไม่ใช่เลยก็ได้ แต่ขอให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณนะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe ไลค์ แชร์ และกระดิ่ง Facebook Instagram ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างค่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดู Energy Twin Flame ของคุณกันเลยว่าเขาหรือเธอคนนั้นเป็นยังไง คุณได้พบเจอเขาแล้วหรือยังนะ เมื่อไหร่จะได้เจอ ขอทราบ Energy Twin Flame ค่ะ อี พี ที่ สิบ เป็น Random สำหรับทุกๆท่านที่พบคลิปนี้ค่ะ ว้าว Energy ออกมาเป็น The Sun เลยนะ ออกเป็น The Fool ขอโทษค่ะ Just breathe โอเคค่ะ Dream come true ว้าว Master Energy Twin Flame หนนี้ทั้งคุณและเขาน่าที่จะภาวนาขอให้ได้เจอกัน หรือภาวนาขอให้ได้กลับมารักกันเหมือนเดิม ทำไมต้องพูดแบบนั้น เพราะว่า Energy เหมือนคุณทั้งคู่เคยเจอกันแล้ว มีเหตุให้ต้องห่างกันไปนะคะ ด้วยอัตตาของแต่ละคน ด้วยความไม่เข้าใจ เหตุผลไม่ลงรอยกันขัดแย้งทางความคิดหรืออะไรก็ตามแหละ บางท่านมีเหตุต้องห่างกันไป The Fool มันคือการเริ่มต้นใหม่นะคะ การเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์กำลังจะเกิดขึ้น คนคนนี้อาจจะเป็น New Love ก็ได้ แต่แน่นอนว่าอาจจะเป็นคนที่คุณเคยเจอค่อนข้างสูงนะ มีการนะคะเรียนรู้จากประสบการณ์ความรักที่ผ่านมา เข้มแข็งมากขึ้นนะคะ ก้าวข้ามผ่านความเป็นตัวตนของกันและกันไปได้ และในท้ายที่สุดทั้งคู่ก็ภาวนาขอให้ได้กลับมารักกันเหมือนเดิม ต่างฝ่ายยังคิดต่างฝ่ายต่างยังคิดถึงกันอยู่นะ ไม่เขาก็คุณคิดถึงกันมากๆ คิดถึงช่วงเวลาดีๆที่เคยมีร่วมกันมาก่อนหน้านี้ หรือถ้าคุณยังไม่เคยได้พบเจอใคร คนคนนี้เป็น New Brand ก็จริง แต่คุณทั้งคู่จะมีอะไรหลายๆอย่างที่ลงตัว มีอะไรหลายๆอย่างที่เหมือนกันนะ เช่นความคิด ความรู้สึก คำพูด ทัศนคตินะ เป็นไปในทิศทางเดียวกัน คือมองหาคู่แท้ มองหาคู่ชีวิต มองหาครอบครัวอบอุ่น คุณทั้งคู่อาจจะผ่านขั้นตอนของการใจสลาย หรืออาจจะผ่านขั้นตอนของการที่เรียกว่า broken home นะ ครอบครัวไม่อบอุ่น อาจจะมีปมอะไรกันมาก่อนก็ไม่รู้ล่ะ แต่พอมาเจอกันเหมือนคุณทั้งคู่เยียวยากันและกัน energy ของการเยียวยากันและกัน การตื่นรู้ ตื่นรู้หมายถึง คุณทั้งคู่เติบโตทางจิตวิญญาณ เข้าอกเข้าใจเรื่องความรักเป็นอย่างดี รู้จักปล่อยวาง รู้จักท่าทีในการที่จะรับมือกับความสัมพันธ์ หมายถึงว่าไม่มีดราม่าไม่มี toxic นะ คือจะเป็นความรักในแบบที่เข้าอกเข้าใจ คุณทั้งคู่มี energy ของ soulmate connection นั่นหมายความว่า เวลาที่เขารู้สึกอย่างไร คุณก็จะรู้สึกอย่างนั้นด้วยเช่นเดียวกัน คุณอาจจะรู้สึกถึงเขาหรือไปบางสถานที่คุณอาจจะรู้สึกเหมือนที่นี้เคยไปมาก่อน เหมือนเจอใครบางคนมาก่อน ในท้ายที่สุด Dream come true ไม่ใช่แค่ฝัน ไม่ใช่แค่ความรู้สึก แต่จะเป็นตัวตนจริงๆ ผุดออกมานะ และคุณทั้งคู่ก็จะได้พบเจอกันจากการที่มีแรงดึงดูดนะ การสื่อสาร การอธิษฐานสิ่งต่างๆเหล่านั้นเหล่านี้มันคือแรงดึงดูดที่คุณทั้งคู่สื่อถึงกัน ว้าว โรแมนติกจังเลย เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ Queen of Air ค่ะ อาจจะเป็นคนที่คุณไม่ได้คุยกันมาแล้ว No communicate มาสักระยะสำหรับบางท่าน หรือเป็นคนที่คุณเฝ้ารอคอยอยากจะได้เจอ Page of Air การเริ่มต้นใหม่ค่ะ Four of Air การตื่นรู้ Four of Earth รักที่รอคอย โอ้ โรแมนติกจังเลยนะหนเนี้ย ขอให้คุณได้เจอกันนะ Two of Fire Two of Wands ค่ะ อาจจะเป็นรักระยะทางไกลอีก หรืออาจจะคุยกันในโซเชียลมีเดียเอาล่ะ Message of Water Energy ด้านหลังเป็น Six of Fire การเดินทางต่างถิ่นต่างแดน Twin Flame ของคุณหนนี้คุณอาจคุณทั้งคู่อาจจะอยู่ไกลกัน อยู่ต่างประเทศ อยู่ต่างที่ อยู่ต่างแดน หรือว่าทำงานที่แตกต่างกันออกไปโดยสิ้นเชิง การเดินทางจะนำพาให้คุณทั้งคู่ได้เจอเจอกัน หรือคุณทั้งคู่รอคอยการเดินทางให้ได้มาพบเจอกัน Energy ของการรอ รอและรออยู่ตรงนี้ แต่รักนี้ที่รอคอยในท้ายที่สุด การรอคอยก็จะต้องสิ้นสุดลงนะคะ ในเร็ววันนี้ Page of Fire นะจะมีเกณฑ์การเริ่มต้นการ communicate ครั้งใหม่ ถ้าใครคุยกันอยู่ในโซเชียล เดี๋ยวจะได้เจอกันนะคะ ในชีวิตจริง ได้เรียนรู้ ได้สานสัมพันธ์นะ คุณทั้งคู่ผ่านขั้นตอนของการที่เรียกว่าเรียนรู้ดูใจ ปรับปรุงแก้ไขพูดคุยกันมาค่อนข้างเยอะ มองดู Twin Flame คนนี้เหมือนคุณเจอเขาแล้ว แล้วก็คุยกันมานานแล้วสำหรับบางท่าน หรือบางท่านเจอแล้วห่างหายไปแล้วกลับมาคุยกันแล้วมันดีกว่าเดิม แต่ถ้าไม่มีเคสนั้นใหม่ใหม่จริงๆก็คือที่คุณกำลังจะได้เจอเนี่ยผ่านทางโซเชียลมีเดียสูง ว่าเป็นคนมีเหตุมีผล คนคนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ หรือธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุดินด้วยก็เป็นไปได้ เร็วๆนี้คุณจะได้รับข่าวสารได้รับข่าวดีจาก Twin Flame ของคุณ หรือคุณอาจจะได้รับข้อความจากใครบางคนที่เขารู้สึกชอบคุณมากๆ รู้สึกเลยว่าคุณคือคนที่ใช่อะไรประมาณนี้ หรืออาจจะสลับกันนะ หรือเร็วๆนี้คุณอาจจะได้รับข่าวคราวของการเดินทางไปที่ไหนสักที่หนึ่งแล้วทำให้คุณได้พบเจอกับคนคนนี้ คนคนนี้เป็นคนที่ซีเรียสมากๆนะ Energy ของ Queen of Air คือซีเรียสในความสัมพันธ์แบบสุดๆ มั่นคง ซื่อสัตย์ ซื่อตรง ตรงไปตรงมาชัดเจนรักคือรัก แล้วก็อย่าให้เขารู้เชียวนะว่าคุณ tricky หรือว่าโกหกตัดออกทันที คนคนนี้เป็นแบบนี้จริงๆนะคะ ทีนี้ Energy Queen of Air และ Two of Fire มาบอกว่าบางท่านอาจจะเป็นคนที่เคยคุยแล้วก็บล็อกกันไปนะ พอ Open Block นะ unblock กันขึ้นใหม่ ก็มีเกณฑ์ได้พูดคุยปรับความเข้าใจแล้วมันกลายเป็นว่าทุกอย่างมันดีเหมือนเดิม Energy การรอคอยรักหวนคืนสำหรับบางท่านก็มีอยู่ ถามว่าเขาจะติดต่อกลับมาไหม Message of Water ออกมาบอกว่าเขาจะติดต่อกลับมาต่อเมื่อเขาคิดอะไรได้หลายๆอย่าง ต่อเมื่อเขาพร้อมแล้วในความสัมพันธ์ เขาถึงจะติดต่อกลับมา เกณฑ์การเดินทางการท่องเที่ยวการออกเดทค่อนข้างสูงทีเดียวนะคะ ค่อนข้างแน่ชัดว่าอาจจะเป็นชาวต่างถิ่นต่างแดนนะมีเกณฑ์การเดินทางมา หรือตัวคุณนี่แหละอาจจะนับจากนี้อีกสามเดือนขึ้นไป มีเกณฑ์การเดินทางออกนอกประเทศนะคะ Hermit ในช่วงเวลานี้พร้อมกับ Seven of Air ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่คุณทั้งคู่สงบมากๆที่สุดเลย ไม่มีความกังวล ไม่มีความเครียด ไม่มีความกลัว แค่รออย่างสงบเพื่อที่จะให้ทุกอย่างมันพัฒนาหรือเดินหน้าต่อไปในความสัมพันธ์ King of Air และ Queen of Air นะคะ Energy ของ Soulmate Connection นะ ปฏิเสธไม่ได้ว่าคนคนนี้มี Energy ของ Twin Flame Soulmate ด้วยเช่นเดียวกันนะ ในท้ายที่สุดแล้วผู้อ่านมองดูว่าคุณจะต้องได้เจอกันแน่ แต่ดูเหมือนได้เจอกันแล้ว เวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าคุณทั้งคู่จะสามารถกลายเป็นรักแท้ได้หรือไม่สำหรับ Twin Flame อี พี นี้ผู้อ่านมีความรู้สึกว่าโรแมนติกที่สุดเลยนะคะ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยว่า Master Unicorn นะมีอะไรอยากที่จะบอกคุณบ้าง Hope ขอให้คุณมีความหวังไว้เสมอ A gift ของขวัญ แล้วยังไงต่อคะ Action นับจากนี้ถึงเวลาที่คุณจะได้ take action เพื่อความสัมพันธ์ของคุณอย่างแท้จริง ขอให้คุณมีความหวังไว้เสมอนะคะว่ารักที่ดีนะคะ คุณจะต้องมีเข้ามาในชีวิตอย่างแน่นอน คุณมีคนของคุณอยู่แล้ว อย่างที่ผู้อ่านบอกไม่ว่าเขาคนนั้นจะเป็น Twin Flame Soulmate หรือยังไงก็ตามแต่ ขอให้พัฒนาเป็นรักแท้ให้ได้ ซึ่ง Energy ก็มีแนวโน้มสูงทีเดียว คุณทั้งคู่ภาวนาขอให้ได้เจอคนที่หวังจะสร้างครอบครัวร่วมกัน และสิ่งเหล่านั้นกำลังจะเกิดขึ้น เขาและคุณเปรียบเหมือนของขวัญที่มีของขวัญในชีวิตที่จักรวาลมอบให้คุณทั้งคู่นะ นับจากนี้จะมีการ take action จะมีการขยับเคลื่อนเคลื่อนไหวในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ ระหว่างคุณกับเขามากยิ่งขึ้น อย่างที่ผู้อ่านบอก action กับ Six of Fire มีเกณฑ์การเดินทางสำหรับบางท่าน การเดินทางโซเชียลมีเดียอาจจะนำพาให้คุณทั้งคู่ได้เจอเจอกันนะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้ไม่ยากไม่ช้าแล้วก็ไม่นานด้วยนะ เพราะ energy ของความรวดเร็วค่อนข้างที่จะสูงทีเดียวนะคะ Unicorn Oracle มีอะไรอยากจะบอกคุณนะ Healer ค่ะ Divinity Yes ว้าว คุณทั้งคู่อ่ะเหมือนอยู่ไม่ไกลกันเลยอ่ะผู้อ่านมองดูเหมือนได้เจอกันแล้ว จะมีการเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ๆในเรื่องราวของความรัก บางท่านมองดูอาจจะมีการพูดคุยกันเรื่องอนาคตแล้วสำหรับบางท่านในช่วงเวลานี้ทั้งคุณและเขานะ กลับมาพูดคุยทำความเข้าใจแล้วก็คุยกันเรื่องอนาคต บางท่านถ้าเป็น new brand อ่ะพอเจอกันนะคะ อาจจะเริ่มคุยกันถึงเรื่องอนาคตเลยก็เป็นไปได้ Healer คุณทั้งคู่มี power ในการที่จะดูแลรักษาจิตใจซึ่งกันและกัน คุณทั้งคู่อย่างที่ผ่านบอกอาจจะมีอะไรคล้ายๆกัน เลยทำให้เวลาได้อยู่ด้วยกันมันผูกพันกัน แล้วก็เหมือนประคับประคองความรู้สึกกันอยู่ตลอดเวลา รักครั้งนี้เหมือนเป็นรักที่เข้ามาเยียวยา หรือถ้าต่างฝ่ายต่างเคยทำกันและกันคือฟาดกันจนเจ็บ กลับมาหนนี้เหมือนช่วยกันเลียแผล เหมือนช่วยกันเยียวยาจิตใจให้ความรักมันกลับฟื้นกลับฟื้นแล้วก็ให้มันดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะ ดามกิ่งดามก้านอะไรที่หักไปก็ค่อยๆเพาะชำเอานะอะไรประมาณนี้นะ แต่ที่สำคัญในเวลานี้ถ้ายังไม่ได้เจอใคร ก็ขอให้คุณดูแลรักษาจิตใจคุณให้ดี อย่าให้ความเครียดเข้ามาแทรกแซงได้แค่นั้น ในท้ายที่สุด yes ค่ะนะ the answer to your question is a strong yes ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณนะคะต้องการคำถามนะคะในใจคุณมากมายสำเร็จหรือไม่ใช่หรือไม่อะไรยังไงก็ตามแต่จักรวาล say yes ออกมาบอกว่าสำเร็จแน่นอนผ่านได้แน่นอนนะคะ เอาละก่อนที่จะถึงข้อความจาก Twin Flame เดี๋ยวเรามาขอคำแนะนำจากท่านเซนต์เกเบรียลกันหน่อยค่ะเซนต์เกเบรียลมีอะไรอ่ะที่จะบอกคุณบ้างนะ ท่านเซนต์เกเบรียลคะในท้ายที่สุดสิ่งที่สำคัญนะคะ ข้อความคุณอาจจะได้รับข่าวสารเร็วๆนี้นะคะเพราะ energy ของเทวทูตถือสารเทวเทวทูตส่งสาร ในท้ายที่สุดเนี้ยคุณจะได้รับข้อความเซอร์ไพรส์อะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องราวของความรัก ให้คุณตั้งมือตั้งรับให้ดี เพราะมันอาจจะกระทันหัน อาจจะเกินความคาดคิด เกินความคาดหมาย แต่ถ้าเกิดไม่มั่นใจอะไรแล้วแล้วก็ขอให้คุณหาคนคอยให้คำปรึกษา คอยให้ความช่วยเหลือบางท่านเหมือนการกลับมามันทำให้คุณช็อกสถานการณ์อย่างที่วาดบอกไอ้ที่เหมือนเคยเจอเคยมีรอยร้าวหรืออะไรก็ตามอ่ะคุณอาจจะต้องหาคนคอยให้คำปรึกษา แต่ย้ำไว้นิดนึงถ้าถ้าเป็นคนที่คุณไม่อยากให้กลับมานั่นไม่ใช่ Twin Flame อยู่แล้วเพราะใจไม่ผูกกันไม่ต้องพิมพ์อะไรใดๆมาทั้งนั้นที่มันเป็นเชิง negative เชิงลบ คุณไปดูหัวข้อคนโสดจริงๆตรงนี้ก็สำหรับคนโสดนะที่รักคุณจะต้องรู้จักแยกแยะด้วยนะคะ Success ในท้ายที่สุด Energy Yes กับ Success ยินดีด้วยนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จ คนคนนี้อาจจะเป็น New Love ก็ได้นะ เพราะมี Energy สอง Energy นะ Divine ค่ะ ถึงเวลาของจักรวาลของพระเจ้าแล้ว จะมีหนทางบางอย่าง โชคชะตา หรือมีเรื่องราวอะไรบางอย่างที่นำพาให้คุณทั้งคู่ได้เจอเจอกัน หรือได้กลับมารักกันอีกสำหรับบางท่าน แต่บางท่านถ้าเป็น New Love คุณก็จะได้เจอเจอในสถานการณ์ที่คุณรู้สึกว่า โอ้โห นี่มันเหมือนปาฏิหาริย์นะ มันแปลก มันไม่น่าเชื่อ เหมือนบุพเพสันนิวาสอะไรประมาณนั้น คุณจะได้เจอเรื่องราวอะไรประมาณนั้นนะ อย่างที่ผู้อ่านบอกถ้าคนที่คุณไม่อยากให้กลับมานั่นไม่ใช่ Twin Flame ของคุณนะ เป็นแค่คนเคยคุยคนรักเก่าอะไรก็ตาม ไม่ต้องไปคิดถึง โฟกัสไปที่รักครั้งใหม่ คนคนนี้เป็น Twin Flame ที่จะเข้ามาเยียวยาจิตใจคุณ ขอความกรุณาคอมเมนต์อย่างสุภาพและสร้างสรรค์ตามที่ครอบครัวเราได้ทำกันอยู่ในทุกวันนี้ ฝากถึงครอบครัวใหม่ของเรานะคะ สมาชิกใหม่ของครอบครัวเรา เอาละข้อความจาก Twin Flame ค่ะ ขอข้อความจาก Twin Flame เดี๋ยวเรามาเปิดพร้อมๆกันนะ ข้อความจาก Twin Flame เอาละ I just want to be happy สิ่งที่เขาต้องการมากที่สุดก็คือความสุขเวลาที่ได้อยู่ร่วมกันกับคุณ I working forward to better future เขาพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อที่จะให้อนาคตวันข้างหน้าระหว่างคุณกับเขาดีขึ้น I'm afraid to take a take that next step right now เพียงแต่ว่าเขาอาจจะยังต้องขอเวลาอีกหน่อย ขอเวลาพร้อมเมื่อ time frame พร้อมทุกอย่างพร้อม คุณทั้งคู่ได้เจอกันนะ อย่างที่ผ่านบอกถ้าใครคนนั้นที่รักกันมาก เขาจะกลับมาต่อเมื่อเขาพร้อม ที่จะทุ่มเทเพื่อที่จะมีคุณไว้ แต่ถ้าเป็นรักครั้งใหม่ Twin Flame ครั้งใหม่ รอ time frame ที่เหมาะสม Divine Guidance นะคะ รอเวลาที่เหมาะสม คุณทั้งคู่จะได้เจอกันแน่นอนด้วยโชคชะตาค่ะ จะนำพาให้คนทั้งคู่ได้เจอเจอกัน ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ